เกาะเสม็ด ที่ตั้งเกาะเสม็ด เกาะเสม็ดอยู่ในตำบลบ้านเพ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง อยู่ห่างจากชายฝั่งบ้านเพประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตร จุดเด่นของเกาะเสม็ด ชายหาดสวย น้ำทะเลใส มีหลายชายหาดที่เหมาะแก่การพักผ่อนและทำกิจกรรมทางน้ำ เดินทางสะดวก ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเพียง สองถึงสาม ชั่วโมง และนั่งเรือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที บรรยากาศเงียบสงบและคึกคักได้ตามโซนที่เลือกพัก มีทั้งหาดเงียบสงบและหาดที่คึกคักเต็มไปด้วยร้านอาหารและบาร์ ดำน้ำดูปะการัง จุดดำน้ำสวยงามรอบเกาะ ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม
My pretty girl, I don't know where are you. Oh, pretty girl, you don't know much I love you. My
หาดแม่รำพึง ที่ตั้งหาดแม่รำพึง ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร และอยู่ใกล้กับท่าเรือบ้านเพที่ใช้ข้ามไปเกาะเสม็ด จุดเด่นของหาดแม่รำพึง ชายหาดยาวกว่า สิบสอง กิโลเมตร เป็นหนึ่งในหาดที่ยาวที่สุดของจังหวัดระยอง ชายหาดทรายขาว น้ำทะเลใส เหมาะสำหรับการพักผ่อนเล่นน้ำและทำกิจกรรมริมทะเล ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอื่น ๆ เช่น ตลาดบ้านเพ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า และอาหารทะเลสดและราคาย่อมเยา และมีอาหารทะเลเรียงรายตลอดแนว จุดชมวิวแหลมแม่พิมพ์ ชมวิวทะเลและพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting.
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า ที่ตั้งอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ด ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ครอบคลุมพื้นที่ทั้งบนบกและในทะเล ประกอบไปด้วยเขาแหลมหญ้าและหมู่เกาะเสม็ด รวมถึงเกาะใกล้เคียง เช่น เกาะกวย เกาะกูดี และเกาะทะลุ จุดเด่นของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า วิวธรรมชาติสวยงาม จุดชมวิวทะเลอันกว้างใหญ่ และมีทุ่งหญ้าบนเขาและชายหาดสวยๆ เส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ เหมาะสำหรับสายรักธรรมชาติ เดินขึ้นเขาเพื่อชมวิวทะเล หมู่เกาะเสม็ดและเกาะใกล้เคียง สามารถนั่งเรือไปเที่ยว ดำน้ำ ตกปลา และพักผ่อนบนชายหาดได้ แหล่งปะการังสมบูรณ์ เป็นแหล่งดำน้ำที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ใกล้ชายหาดยอดนิยม เช่น หาดแม่รำพึงและท่าเรือบ้านเพ สวนพฤกษศาสตร์ ที่ตั้งสวนพฤกษศาสตร์ระยอง ตั้งอยู่ที่ตำบลชากระบก อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ครอบคลุมพื้นที่กว่า สามพันแปดร้อย ไร่ เป็นสถานที่ศึกษาพันธุ์พืชและระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ จุดเด่นสวนพฤกษศาสตร์ระยอง ป่าพรุธรรมชาติขนาดใหญ่ เป็นแหล่งระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ และหายากในประเทศไทย ทางเดินศึกษาธรรมชาติกลางน้ำ สะพานไม้ทอดยาวผ่านป่าพรุช่วยให้ใกล้ชิดธรรมชาติ ชมบัวสายพันธุ์หายาก โดยเฉพาะบัววิกตอเรียที่มีขนาดใหญ่ เส้นทางพายเรือคายัค พายเรือชมระบบนิเวศป่าชายเลนและสัตว์นานาชนิด ถ่ายรูปมุมสวยๆกับธรรมชาติ จุดเช็คอินยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ ทุ่งโป่งทอง ที่ตั้งทุ่งโป่งทองตั้งอยู่ตำบลปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศที่โดดเด่นด้วยป่าชายเลนขนาดใหญ่ และเป็นหนึ่งในสถานที่ชมวิวธรรมชาติที่สวยที่สุดในจังหวัดระยอง จุดเด่นทุ่งโป่งทอง ป่าชายเลนสีทอง มีต้นโป่งทองขึ้นแน่น เปลี่ยนเป็นสีทองเมื่อต้องแสงแดด สะพานไม้ศึกษาธรรมชาติ ทางเดินยาวกว่า สอง กิโลเมตร ลัดเลาะไปตามป่าชายเลน แหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศ มีทั้งป่าโกงกางป่าชายเลน และสัตว์น้ำหลากหลายชนิด จุดชมวิวสุดอันซีน โดยเฉพาะช่วงเช้าและเย็น แสงแดดกระทบต้นโป่งทองทำให้เป็นสีเหลืองทองอร่าม ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอื่น ๆ เช่น อนุสาวรีย์เรือรบหลวงประแส และวิถีชีวิตชุมชนชาวประมง